ลองดูนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้งานเนี่ยตำงานหนักๆอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยค่ะ เราจะเจอครกที่เป็นไม้แล้วก็เป็นหินแบบนี้มาตลอดเลย แต่พอหนูได้ลองใช้ครกสแตนเลสตัวนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หนูลืมครกพวกนี้ไปหมดเลย เพราะว่าตัวนี้ค่ะมันใช้งานง่ายแล้วมันมาพร้อมฝาปิดแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะทำความสะอาดง่าย แล้วก็เวลาเราทำพวกส้มตำพวกน้ำปลาร้าหรือว่าพวกน้ำพริกอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยมันจะไม่ดูดกลิ่นค่ะ แล้วก็มันจะไม่ซึม ปกติถ้าเราใช้ที่มันเป็นครกไม้ครกหินเนาะไอ้พวกน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำมะนาวที่เราบีบใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะซึมใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยไม่ซึมแล้วล้างทำความสะอาดง่ายมากๆในส่วนของการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่าย แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมากๆนะเดี๋ยวหนูจะลองดูว่า มันเป็นสแตนเลสแบบเนี้ยแล้วมันจะยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า ถ้าเจอกับงานหนักๆลองดูนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้งานเนี่ยตำงานหนักๆอะไรพวกเนี้ย นี่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีพวกรอยนะคะ แต่ว่ามันไม่บุบเห็นไหมคะว่าครกเนี่ยมันเป็นสแตนเลสแน่นๆแบบนี้เลย แล้วตัวนี้นะคะเป็น food grade เป็นเกรด304เนาะตัวนี้นะคะจะไม่มีเชื้อแบคทีเรียสะสมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ใช้งานได้ยาวนานเลย อย่างที่หนูทำให้ดูเนาะปกตินะคะ รุ่นนี้เนี่ยเราขายขึ้นห้างนะเป็นพัน แต่ว่าใครรับจากคลิปนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หนูจัดให้ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น แล้วได้ของแท้นะคะ เป็นครกอิ่มแบบนี้ ใครที่สนใจนะคะ คอมเมนต์หรือทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ